สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับ พามาพบกับบรรยากาศช่วงเต้ยลานะครับ ก็คืออุ๋งอิ๋งจะไม่ได้เต้นเลยครับนะ ก็คือต้องมานั่งถ่ายรูปกับ FC นะฮะ วันนี้ น้องอุ๋งอิ๋งไม่ได้เต้นเลยนะครับ ไม่ได้รำ ไม่ได้ไปรำแป๊บเดียวเองครับ เพราะว่าคนแบบรุมเยอะมากๆนะครับ
ขอบคุณครับ
สาวโรงงานเย็บผ้าใจลอยพาหัวใจเศร้าส้อยเป็นรอยเข็มจากเสียบแทงเย็บผ้าไปแล้วเจ้านายสั่งหรือบางแห่งเรื่องใดก็มีรอยแบ่งรอยเข็มแทงเข็มซ้ำอย่างนี้ เอ้ยพอหนุ่มยังต้องฉันสำรองรักจริงไม่มีรู้จักกันมากว่าปีใจพี่มียกให้ เธอ คุณว่าเอ้ยผสมทำแม่เอาฝากใจได้หูจักมักบุญกับเจ้าฟังไว้จากนั้นได้เลี้ยวแม่มาคำสัญญาว่าหาแฟนสองคำใจดำแนวบอกเป็นดีที่ฝากความเห็นเราทั้งโม่คนทองไอเป็นสักสองหัวเพื่อนกำ จากสองกลายเป็นสามยืนมาเพื่อนเย็บผ้าสาวด้วยกันโรงงานเดียว บางทีแฟนเรานั้นมาเที่ยวแฟนเราก็เบี้ยวจีบเพื่อนของเราก็ไม่นานผ่านไปอีก3 เดือนใจเราเพื่อนจากรักมาเป็นเศร้า เพื่อนของเราก็แต่งกับแฟนของเราความทุกข์ความเศร้า ที่เราต้องเป็นเหมือนกัน ที่ทักโกดดังสายแดงคำมาลงใจหน้ามาให้ผู้ใดเข้าจบไรต้องการไว้บ้านวันไหนตามมาประจานเรื่องมาบอกของเธอหล่นร้อนนั่นใหญ่ๆแต่ว่าใจคือแบบบอก หัวใจมันเอิน อยู่ บ้าน ขอบคุณค่ะ
เสียงจากสาวลาว น้องปันปันจริยา
เอาขอเสียงคนบางบวงเลยค่ะ ดีใจได้รับจดหมายเขียนจากไกลแล้วฟังไทยถึงสาวฝากมากับเงาเยาว่าจะไปแล้วกินใจสาวเรากินหัวใจเจ้าแล้วผู้เบาฟังไทย นั้นว่าพระธาตุพนมไอพาเดินสุขจนสาวเรากินใจ เราเมื่อนั้นละคิดฮอดบ่ไหวแต่จะก่อนคิดฮอดสาวไทยยามใดยามใดสาวลา สวัสดีบ้านพักที่วัดศิวดลด้วยนะคะ ลมวอยวอยใจลอยคิดฮอดผู้บ่าวน้ำของคนของไหลลงยาวๆอยากซื้อหัวใจผู้บ่าวอยากซื้อหัวใจผู้บ่าวบอกกับสาวเราแล้วไปแน่ สาว หากอายบ่มีใจสองผู้มีงานดอกของสาวเราเบาไทยน้องของเอ้ยสิมาควังใจกันจะได้นาทีเรากับไทยบ่มีความหมายกันใจสองบ่มีความหมายกันใจสอง ขอบคุณค่ะ
ขอให้มีความสุขทางเพศทุกๆท่านนะคะ
ลมวอยวอยใจลอยหอดผู้บ่าวเบิ่งน้ำของคนพวกไหลลงยาวๆอยากซื้อหัวใจผู้บ่าวอยากซื้อหัวใจผู้บ่าวบอกสาวเราแล้วไปแน่ หากอายบ่มีใจสองผู้มีงานดอกของสาวเราเบาใจน้องของเอ้ยสิมาฟังใจกันจะได้นาทีเรากับไทยบ่มีความหมายกันใจสองบ่มีความหมายกันใจสอง
ขอบคุณรางวัลน้ำใจน้องสาวครับขอบคุณรางวัลน้ำใจด้านหน้าเวทีครับผม พระเอกหนุ่มไม่ก้าวห้าสีคนนี้ทวีศักดิ์
กันยาดันทุรังเลยนะ ยอมมาเคียงข้างมีคนที่คอยหวังดี หัวใจพี่คอยติดตามเจ้าทุกนาทีรู้ข่าวคนดีที่นี่ก็เป็นผู้ไทย กับใจจะไม่แน่นอนถึงเธออ้อนวอนเขาคงไม่ย้อนคืนมา เส้นทางรักเรากับเขาคงไปไม่ไกล ได้โปรดทำใจอย่าไปเกินเกณฑ์ชะตา ขอบคุณพี่น้องบ้านเอกวัดศิวดลเด้อ เห็นทีท่าว่าเธอกับเขาที่มีเขาไปปางเห็นทีท่าว่าเธอกับเขาที่มีเขาไปปางก็ตั้งใจที่ห่างตั้งใจกันเขาผู้นั้นมีไม่ใจสองตกเป็นร้องแน่นอนคือเจ้าทุกเป็นเป้าให้เขาเยี่ยมเขายำคนคือนำไม่อายหัวใจตั้งตา พี่ยังรอถึงเธอไม่เคยทำลายทิ้งรอยทางให้อย่างใจก่อนไปลักลายอมรับว่าเคยโกรธเคืองและแค้นแสนนานเพราะเจ้าจากลาด้วยการย่ำยีหัวใจ แต่พอเห็นเธอกับคนเขาหลอกความหวังความชอบก็เปลี่ยนเป็นความห่วงใย เห็นเธอคืนคมความแค้นก็ลางลงไปเห็นเธอโชคร้ายไม่คิดทำลายซ้ำ ยังเหลือบ้างเป็นความสุขสันต์ยังเห็นเจ้าเสียทางยังเหลือบ้างเป็นความสุขสันต์ยังเห็นเจ้าเสียทางภาวนาตั้งมือบ่จือจังลามีแต่ตั้งใจหุ่นคนดีปัญหามีขึ้นหาทางแก่บ่ต้องแย่ที่บ่เป็นคนซอยสิ่งที่ห้อยดังเป็นอาสาในตัว เมื่อเขาไม่ลายอย่ามัวเสียใจเลยนะ ลองมาเคียงข้างมีคนที่คอยรักคือเมื่อเขาให้เป็นสำรองว่าน้องอย่าฝืนพี่เก็บใจยืนรอคอยน้องคืนก็ เตรียมใจละซอยหาทางแก่เตรียมใจละซอยหาทางแก่เตรียมฟังแก่เตรียมแก่น้ำมันน้องคนจนเตรียมความน้องเตรียมบอกเตรียมคำตาเสียเวลา มาบ้างมาพบรักของเราต้นใหม่ พี่เตรียมหัวใจ อภัย น้อง ขอบคุณสร้อยจุเธอขอบคุณหลายๆขอบคุณ
สัญลักษณ์แห่ง เพลงสุดท้าย ด้านหลังเวทีนะครับด้านหลังเวทีได้ถ่ายรูปหลังเวทีนะครับ ขออนุญาตลาพี่ลาน้องสำหรับค่ำคืนนี้ งานแรก สุดท้าย ลาพี่น้อง เดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพนะครับ สุขภาพแข็งแรง หายทุกข์หายโศกหายพยาโรคา ประกอบธุรกิจการงานใด ไปสมความมุ่งมั่นปรารถนา ขอบคุณมายังคณะกรรมการผู้จัดงานครับผมเสียแขก ขอบคุณเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย ขอบคุณอย่างสุดยิ่งคือ FC จากทุกๆท่านที่มาชมการแสดงมาให้กำลังใจกับสาวน้อยเพชรบ้านแพง ครับที่นี่ขอพี่น้องมีแต่ความสุขความสนุกสนานเดินทางกลับบ้านโดยสันติภาพกันทุกๆคน จากนาทีนี้คิดเงินขอให้เป็นเงินคิดทองขอให้เป็นทอง ปีใหม่เข้ามาขอให้พี่น้องร่ำรวยร่ำรวย ฝากทุกการแสดงครับฝากทุกๆศิลปิน ถ้าคอยแล้วหาลูกสาวว่าเห็น ขอบคุณทุกๆกำลังใจ ทีมงานสาวน้อยทุกคนครับขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ
จบแล้วครับท่านผู้ชมนะฮะนี่นะการแสดงจบแล้วนะครับ ดูอุ๋งอิ๋งจะไปถ่ายรูปกับ FC เหมือนเดิมหรือเปล่านะครับตอนนี้คนเต็มหน้าเวทีเลย